สวัสดีครับมื้อนี้ไทบ้าน 1992 Channel สิมาเฮ็ดลาบไก่นะครับผมตอนสับบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับเด้อนี่ตอนสับแล้วนะครับเนาะ อันนี้สับเป็นชิ้นแล้วพร้อมที่จะเอาลงหม้อนะครับผม อันนี้เฮ็ดเป็นก้อนนะครับผมปั้นเป็นก้อนไว้นะครับหม้อร้อนค่อยเอาลงใส่หม้อนะครับเนาะ ลาบไก่เหนียวพี่น้องลาบไก่เหนียวบ่แม่นไก่บ้านไก่เหนียวครับผม ไก่เหนียวนะครับผม นี่กำลังค้างหม้ออยู่ครับผม ตั้งหม้อแล้วครับ ต้มหม้อหม้อให้มันร้อนนะครับเนาะต้มน้ำร้อนไว้ก่อนครับผม หม้อเดือดค่อยเอาไก่ลงใส่เครื่องปรุงนะครับผมเครื่องปรุงก็มีนี่นะครับผมข่า ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็เกลือนะครับใส่เกลือไปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวรอหม้อร้อนครับผมค่อยเอาใส่นะครับครับผมหม้อเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวไก่ลงเด้อครับพี่น้อง ไก่ลงใส่นี่ครับ เอาไหนลงใส่ก็ได้ก้อนก็ได้ครับผมเป็นก้อนก็ได้ครับเนาะ เอาเป็นปั้นเป็นก้อนเอาไหนลงใส่ก้อนก็ได้ครับผมคือกันครับผม นี่ไก่ที่เราฟักนะครับเนาะ ปั้น แล้วค่อยเอามา ตำปรุงเครื่องทีหลังนะครับผม นี่ก็จะเป็น หนังไก่ครับผมหนังไก่ที่เราลอกออกนี่ครับหนังไก่ ไว้จะหั่นใส่นะครับเนาะ นี่ก็มีเครื่องในพร้อมพี่น้อง เต็มหม้อพอดีแล้วพี่น้องเลย ไก่ไข่พร้อมพี่น้องมีฮอดไข่ ครับหลังจากไอ้ต้มแล้วนะครับเนาะเอามาตำแล้วก็ เดี๋ยวก็สิมาปรุงนะครับผมมาปรุงให้เบิ่งครับผม ใส่พวกเครื่องในหั่นแล้วก็หนังนะครับผม ลงไปครับผม เครื่องปรุงข้าวคั่วครับผมใส่ข้าวคั่ว พริกป่นครับผม น้ำบักนาวครับน้ำบักนาว แล้วก็ผงนัวครับผมชูรสครับผม แล้วก็น้ำปลาครับผม น้ำปลา แล้วก็ไอ้ คนเข้ากันครับผม ใส่ต้นหอมผักชีนะครับผม กับใบเลื่อยนะครับผม ต้มกระดูกไว้ซดน้ำพี่น้อง นี่ครับผม ไว้ซดกินกับลาบนะครับเนาะ กินกับลาบนะครับ พร้อมนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็สุกแล้วครับ เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว ลาบกันแล้วแล้วนะครับผม ไปป้ามากินข้าวนำกันบัดนี้ครับผม